หน้าเป็นแบนนะ
ครับผมนี่ พาเพื่อนพาพี่มาท่องมาเที่ยวถนนทะเลกลางคืนครับผมพี่น้อง
เมียเก่ามันน่ะซื้อไว้อีเปีย
ครับแม่จะค่อยว่าแม่รู้ส่วนตัวเขาถ่ายคลิปอยู่
เข้ามาเที่ยวพี่น้องเที่ยวกลางคืนเบิ่งสีสัน
ครับผม
เบิ่ง
สีสัน
ดาวล้านดวงเพิ่น
เออยังบ่
ว่ามันสวยมันงามเท่าใดพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ยังไม่มือแห่หรอกมันนี่ก็ได้แม่นบ่เพราะ
มื้อนี้ยังบ่ได้แห่มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าครับเพิ่นสิแห่
แม่นบ่
อันนี้มาก่อนครับยันหมู่มาก่อนแล้วมาก่อนหมู่ เออมาก่อนหมู่เลยคันคันมาซ่าหลายพัดหมู่สิมาก่อนนี่แหล้ว ก็เลยมาก่อนหมู่เลยพี่น้อง ไม่ไม่มาก่อนหมู่แม่น้องอิวซะแม่มาก่อนหมู่น้องอิว
อยู่ใคร
เอ้ยอิวเอ้ยเอ้ยกับพุ่นเว้นนี่ดิ
ขอบคุณนะ
เอ้ยเข้ามาก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
พ่อบอกเลยบอกนะพ่อนะ ใกล้คุณบอก
เออจอดพุ่นเลยลูกเอ้ย จอด ใต้สะพานพุ่นก็ได้
แซกบอลทักลูกทัก เออ
เป็นไรพี่น้องกลางคืนสวยงามดีบ่พี่น้อง
สวยมืดพ่อกัน
สุดยอดบ่พี่น้อง
มืดปะ
โอ้ อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยกลางคืน
เบิ่งมัน
ขนาดตำบลได้พี่น้องเอ้ยนี่ จังหวัดที่ซ้ำใด
มุนทะเล
ตำบลท่าเล่พี่น้องมันไผเคยมาเที่ยวกลางคืนอยู่บ่พี่น้องตำบลท่าเล่นี่สุดยอดความสวยความงาม
ของไฟ
ความความอลังการของตำบล ว่าในประเทศไทยย่านตำบลไทแห่นี่อยู่ผมว่าพี่น้องงามกว่าหมู่ผมเว้า
ตำบลพ่อๆกับอำเภอท่าบ่อ พ่อกัน
ขนาดตำบลนะพี่น้องเอ้ยนี่ มีบองใดนะครับที่ว่าสิสวยสิงามกว่านี้อีกพี่น้องในประเทศไทยบอกหน่อยได้พี่น้องเด้อ เฉพาะในตำบลได้พี่น้องเอ้ยอย่าเอาอำเภอมานะ
ตำบลบออำเภอนะตำบล
เอาแค่ตำบล มีบองใดสวยงามกว่านี้ก็ลงให้เบิ่งหน่อยได้พี่น้องเด้อ
เอ็มเจริญทะเลเจริญ
อันนี้แซ่มาให้พี่ให้น้องเบิ่งสุดครับว่าตำบล
ตำบลเจริญ
ตำบลท่าเล่มันสวยมันงามเท่าไหร่กลางคืนพี่น้อง
เจริญเพราะว่าเจริญ เจริญกูอำเภอกุสุมาเนี่ย
เจริญกว่า
เอ๊ะทะเลเจริญกว่า
เจริญกว่า
ประมาณ ข้างทางทางผ่านจังหวัดซื้อบ่เจริญอย่างบ่พัฒนาเลย
อืม เจริญกว่าอัน
ประมาณ
อำเภอกุสุมานอยู่
เจริญกว่าเลย
นี่จอดแถวๆใต้ใต้สะพานเลยลูก
จอด เยี่ยวเหรอ
เออจอดนี่ก็ได้ลูกเออแล้วเขายังย่างไป
พอย่างไปใส่
พูดแล้วย่างมาเลาะตามมานั่นเลย
รถติดตามถนนกลางเกาะกลางพ่อคือว่าเฮ็ดให้เขาเห็นหมดไง คือน่ะน้ำเกาะกลางนี่น่ะ
พ่อย่างไปดีเด้อพ่อเด้อ
รถนะ
อากาศก็เย็นพี่น้องเอ้ยอากาศพอดีอยู่พี่น้องเอ้ยสิหนาวกับบ่หนาวสิร้อนกับบ่ร้อนพอดีเย็น เบิ่งบรรยากาศยามแมลงพี่น้องตะบาดไอ้บ้านทะเลพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนเป็นจังไดพี่น้องเบิ่งเด้อ เดินกลางคืนบ่เพิ่น เออ เอาเงินจักร้อยเลยซื้อยาเด้อเงินเนาะ ซื้อยาเงินซื้อยา เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง เรื่องความสวยความงาม
ว่าเราส่งองค์กร
สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ยสุดยอด เพิ่นยังบ่ได้ติดดาวพี่น้องวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เพิ่นแล้วเพิ่นยังสิติดดาวกับผมดาวล้านดวงเพิ่น อันนี้พามาเบิ่งถนนก่อน มื้อนี้พามาเบิ่งถนนก่อนพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งถนนก่อน ว่ากลางคืนมันสวยมันงามเท่าใด เอ๊ะ ย่างพิษพี่น้อง นี่แหละครับกลางค่ำกลางคืนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีร้านค้าร้านขายเพิ่น ร้านขายของร้านขายดอกไม้ เพิ่นประดับไฟ โซนทางนั้นโซนเนี่ยเข้าตลาดทางนั้นพี่น้อง นี่พาหลานน้อยมาเที่ยวกลางคืนพี่น้อง มาดูถนน กลางคืนว่ามันสวยมันงามบ่พี่น้อง ติดไฟผมได้พี่น้องเอ้ยสุด ตีนองหานเลยพี่น้อง เทศบาลตำบลท่าแร่ยินดีต้อนรับเนาะ มาซุ้มนี้พี่น้อง ซุ้มถนนคนเดินพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ซุ้มถนนคนเดิน นี่ครับผม ซุ้มเขา บ่มีหยังละมั้งนี่เฮ็ดได้ได ฮะ บ่ โอ้ พ่อพ่อแจ้งไปเลยมันมันสิเอารถ เออเออเอารถมาจอดพี่ก็ได้ลูกเอ้ย มามามาพี่เอารถมาจอดพี่ ครับผมย่างเข้าถนนในซอยพี่น้อง ครับผมนี่แหละครับผมยามค่ำคืน เพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มไอ้จัดฟืนจัดไฟ เริ่มเตรียมตัวท่าวันที่ยี่สิบห้า
ไปแดด
แล้วเพิ่นสิมาแห่ดาว แห่ดาวล้านดวงอยู่นี่แหละพี่น้อง
คือไก
นี่ถนนคนเดินพี่น้องแต่ว่าคนยังบ่ทันได้มีนะพี่น้อง
เขย่าดาว เขาเที่ยวดาวได้ มันจะสูงอ่ะ
เพราะว่ายังบ่ได้ฮอดมื้องานเพิ่น
พอเห็นว่า มันต้องใส่บันได ใช่จะใส่ มันต้อง ใส่เงาบอกเลยอ่ะมีแสงไฟเนาะ โอ้นั่นคุณน้ำน้ำน้ำกล้วยพวกนี้เนาะ โหหอสูงอย่างเลยฮะ
แล้วทำไมมี
โอ้วันนักขึ้นไปทั้งนั้นจัง
ขึ้นบ่ได้ หืม เข้ามาได้พี่ลูกเข้ามาได้
หมาเฮา
เข้ามาทางในพี่ลูกเร็ว
เฮ้ย อยู่ข้างในเจ๊
มาเบิ่งทางในพี่น้อง
เดินเดินถอยหลังแล้ว
เบิ่งทางในมาเบิ่งความสวยความงามพี่น้อง
ไปทางป่า ว่าไฟต้องไฟดัก
เบิ่งไฟเพิ่นพี่น้อง ไฟล้านดวงพี่น้อง
น่ะสวยเลยเนาะไอ้
อันนี้ไฟล้านดวง นักท่องเที่ยวเพิ่นก็
บ้า
นักท่องเที่ยวก็ไหลมาอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังไหลมา
ผมไม่เล่นน้ำหมู ไม่
นี่บ้านท่าแร่ นักท่องเที่ยวกำลังมาเลยเอ้ยเพื่อนว่ารู้ว่าผิดขอโทษขออภัย เบิ่งฟืนเบิ่งไฟพี่น้องเป็นไดสวยงามมาพี่น้อง
มองนั่งก็ได้
เพิ่นประดับประดางามขนาดพี่น้องเอ้ยมึงรถได้รถได้ เพิ่นประดับประดาความสวยความงามนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังพี่น้อง แอบแอบลูกแอบ
คนนี้
มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งรถเด้อลูกเด้อรถเด้อ ครับผมนี่เป็นซุ้ม เฮือนโบราณเพิ่นบ่พี่น้องเพิ่นได้ใด เป็นใดพี่น้องความสวยความงาม ของบ้านเพิ่นเพิ่นจัด เตรียมไว้ท่าต้อนรับแขก ไปไทยมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้าคนก็จะได้เข้ามาเยี่ยมมาชมบ้านโบราณเพิ่นละมั้งนี่ น่าจะเป็นบ้านโบราณครับผมพี่น้อง นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับผม ยามค่ำคืนของ ท่าแร่ตำบลท่าแร่เฮาเพิ่นมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องสาวท่าแร่งามงามนะพี่น้องเอ้ย เขาจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มมาพี่น้อง นี่แหละถนนคนเดินพี่น้อง ถนนคนเดินทั่วตำบลพี่น้องโซนนี่ เพิ่น ทางในพวกกับแม่นครับพี่น้องผู้ทางคนก็มี
ครัวเริ่มบ่จ่อยแล้ว
มาโซนนี้ก็มีพี่น้อง ถ่ายแล้วทางในก็งามงามพี่น้องสุดยอด อลังการงานสร้างของตำบลท่าแร่ เป็นไงพี่น้อง นักท่องเที่ยวกำลังหลายเลยพี่น้องเอ้ยรถนะรถนะ นักท่องเที่ยวกำลังหลาย ครับผมเป็นไงพี่น้องเงินโบราณ สุดยอดบ่ มาทางนี้อยากมืดจังหน่อยพี่น้องทางนี้